หมูปิ้งโบราณเพิ่งคิดสูตรเมื่อวานแต่บอกโบราณนะคะเผื่อจะขายดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ซาร่าก็พร้อมนะคะที่จะแนะนำที่ดินแปลงใหม่นะคะให้กับเพื่อนๆ200ประเทศทั่วโลกได้ชมกันนะคะโฉนดครุฑแดงตารางวาละ 12,000 บาทสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Ambassador and Smart Fashion สุขุมวิทซอย 19 กรุงเทพนะคะเป็นร้านตัดสูทชื่อดังอยู่ย่านสุขุมวิท 19 ร้านนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆเทอร์มินอล 21 นะคะเข้าไปในซอยประมาณ 100 เมตรนะคะอยู่ทางฝั่งขวามือถ้าขับรถมานะคะมีที่จอดรถหน้าร้านนะคะสามารถมาจอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกมารถส่วนตัวนะคะสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีอโศกได้เลยที่ร้านนะคะก็รับตัดสูททั้งในและนอกสถานที่นะคะสามารถโทรมาจองคิวหรือว่าจะ walk in เข้ามาใช้บริการได้เลยค่ะที่ร้านบริการเป็นกันเองมากๆเลยที่ดินแปลงนี้นะคะก็ตั้งอยู่ตำบลพระอาจารย์นะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะเมื่อกี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็ขับมาทางถนนเส้นนี้นะคะซึ่งพี่ซาร่าก็ขับมาจากมอเตอร์เวย์นะคะขับมาจากกรุงเทพมาเส้นมอเตอร์เวย์มาลงลำลูกกาคลอง 5 นะคะแล้วก็ขับมาเรื่อยๆนะคะก็เลี้ยวเข้าตรงคลอง 16 นะคะแล้วก็จะมาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเส้นนี้ซึ่งเป็นถนนบ้านคลอง 22 นะคะก็สามารถขับตาม GPS ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่า GPS ให้เราเลี้ยวตรงนี้นะคะก็แสดงว่าถึงแล้วนะคะมาถึงก็เลี้ยวขวาได้เลย เจอป้ายอยู่ปากซอยนะคะแต่ว่าแปลงที่ดินของเราจะเข้าไปด้านในนะคะอีกประมาณ300 เมตรค่ะก็เป็นถนนเส้นนี้เลยนะคะเป็นถนนลูกรัง สามารถเข้าไปแปลงที่ดินได้เลยนะคะประมาณ300 เมตรซึ่งเดินจากปากซอยนะคะก็จะเห็นป้ายอยู่นะคะเห็นป้ายเหลืองๆด้านหน้าของเรานะคะประกาศประกาศนี่คือเสียงตามสายในหมู่บ้านนะคะรับสมัครคนซื้อที่ดินนะคะจำนวน8ครอบครัว ตำบลพระอาจารย์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะตอนนี้นะคะพี่สาระก็เจอแล้วนะคะที่ดิน8แปลงบรรยากาศวิวทุ่งนานะคะ ซึ่งเริ่มต้นนะคะแปลงนี้เริ่มต้นที่100ตารางวาถึง150ตารางวานะคะมีทั้งหมด8แปลงซึ่งตั้งอยู่ตำบลพระอาจารย์นะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนี่ไงตอนนี้เราก็เจอป้ายแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเข้ามาจากปากซอยนะคะเข้ามาข้างในประมาณ300 เมตรนะคะก็จะเจอป้ายติดอยู่หน้าแปลงแบบนี้ด้านซ้ายจอนะคะก็คือทางทิศเหนือด้านขวาจอก็คือทิศใต้นะคะด้านหน้า ของพี่ซาร่านะคะก็คือทิศตะวันออกด้านหลัง ก็คือทิศตะวันตกนะคะที่นี่นะคะไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะได้บรรยากาศ feel แฟนคาเฟ่กลางทุ่งนามากๆนะคะไปเดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปชมแปลงที่ดินข้างในค่ะหน้าฝั่งทางนี้นะคะก็น่าจะเป็นสวนเพื่อนบ้านนะคะที่ปลูกปาล์มเป็นแนวยาวตลอดเลยนะคะด้านหลังของพี่ซาร่านะคะก็เป็นถนนสาธารณะนะคะซึ่งสามารถที่จะเข้าที่ดินของเรา8แปลงได้นะคะที่แปลงนี้มีทางเข้าออกชัดเจนนะคะไม่ได้เป็นที่ตาบอดถนนเส้นนี้นะคะก็ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะถนนรอการพัฒนานะคะพร้อมที่จะให้อบต.พัฒนาอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ทางเข้าทางออกนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการเกษตรค่ะจากถนนใหญ่นะคะถนนลาดยางด้านหน้าเข้ามาแปลงที่ดินนะคะก็ลึกเข้ามาประมาณ300เมตรค่ะถ้าเกิดว่าเข้ามาดูที่ดินนะคะเข้ามาถึงนะคะก็จะเจอป้ายปักขายแปลงที่ดินนะคะแล้วก็ที่ดินของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะหรือถ้าใครนะคะอยากเข้ามาชมแปลงที่ดินด้วยตัวเองนะคะก็สามารถโทรนัดเจ้าของที่ดินล่วงหน้าได้นะคะเบอร์ 0987935696 นะคะติดต่อคุณแซมได้เลยนะคะนัดล่วงหน้านิดนึงก็ดีนะคะสักประมาณ1วันค่ะถนนที่พี่ซาร่ายืนอยู่นะคะก็เป็นถนนสาธารณะนะคะกว้างประมาณ6เมตรนะคะเส้นนี้ที่ยืนรถเกี่ยวข้าวรถ10ล้อเข้าได้นะคะ ถนนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะพื้นที่แปลงที่ดินตอนนี้นะคะก็ทำนาอยู่นะคะประกาศประกาศนี่คือเสียงตามสายในหมู่บ้านนะคะรับสมัครคนซื้อที่ดินนะคะจำนวน8ครอบครัว ตำบลพระอาจารย์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ฟังเสียงตามสายแล้วอยากได้ที่ดินทั้งหมดนะคะพี่ใจเย็นๆก่อนอยากให้แบ่งคนอื่นบ้างนะคะตารางวาละ 12,000 บาทโฉนดครุฑแดงที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมากเลยนะคะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนซึ่งถนนด้านหน้านะคะที่เราเข้ามาก็คือถนนเลียบ Khlong 22 สาธารณูปโภคครบครันนะคะเดินทางสะดวกมากๆที่แปลงนี้นะคะเหมาะมากๆนะคะสำหรับทำที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศนะคะหรือจะซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะมากๆค่ะซื้อเป็นของมั่นของกำนันก็เหมาะนะคะหรือใครที่ผิดหวังจากบิตคอยน์นะคะจะมาลงทุนกับที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะค่ะสำหรับสถานที่สำคัญใกล้ๆแปลงที่ดินของเรานะคะนี่หนึ่งเลยโลตัสวันเล็กกอล์ฟรีสอร์ทนะคะซึ่งอยู่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 9.7 กิโลเมตรค่ะ วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ ก็อยู่ใกล้แปลงที่ดินแค่ 17 กิโลเมตรนะคะ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชนนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 11 กิโลเมตรค่ะคาสตากอล์ฟคลับนะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 23 กิโลเมตรค่ะ สนามกอล์ฟลำลูกกาคันทรีคลับนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 30 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 25 กิโลเมตร เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอำเภอองครักษ์ให้มากขึ้นนะคะ อำเภอองครักษ์นะคะ แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 11 ตำบล 116 หมู่บ้านนะคะ 11 ตำบลมีอะไรบ้าง ได้แก่ 1 เลยนะคะ ตำบลพระอาจารย์ 2 ตำบลบึงสาร 3 ตำบลศรีสะกระบือนะคะ ซึ่งตำบลศรีสะกระบือเราก็มีที่ดิน อีก 4 แปลง ซึ่งแบ่งเป็น 100 ตารางวานะคะ สามารถดูได้จากคลิปตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นให้หน่อยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยู่อำเภอองครักษ์นะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้นะคะ ว่าอยู่ตำบลอะไร เผื่อเราจะได้ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ 4 นะคะตำบลโพแทน 5 ตำบลบางสมบูรณ์ 6 ตำบลทรายมูลค่ะ 7 ตำบลบางปรากฏ 8 ตำบลบางลูกเสือ 9 องครักษ์ค่ะ 10 ตำบลชุมพล 11 ตำบลคลองใหญ่ค่ะ ซึ่งอำเภอองครักษ์นะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับคุณแซมก็มีที่ดินแบ่งขาย2แปลงด้วยกันนะคะ ก็คือแปลงนี้ ซึ่งอยู่ตำบลพระอาจารย์นะคะ มีทั้งหมด 8 แปลง เริ่มต้นที่ 100 ตารางวาถึง 150 ตารางวานะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะขึ้นภาพมุมสูงให้ทุกๆคนดูนะคะ พร้อมกับผังคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแปลงที่ดินนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าทีมพาดูที่เป็นแค่แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ที่จะเชื่อมทุกโอกาสการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยให้ผู้ซื้อกับผู้ขายได้เจอกันนะคะ แล้วก็ราคาที่พี่ซาร่าแจ้งไปในคลิป ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นราคาที่เจ้าของตั้งเองและก็มีเจตนาที่จะขายเองนะคะ ทางทีมงานของเราเนี่ยไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อคุณแซมนะคะ เจ้าของโดยตรงเลยเบอร์ 0987935696 นะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากติดตามช่องทางเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถกดดูใต้ลิงก์ YouTube ได้นะคะ จะมีช่องทางเว็บไซต์ Facebook หรือว่า Line นะคะ ของคุณแซมนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะขึ้นให้ด้วยนะคะ สามารถดูใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากดูภาพ 360 องศานะคะ สามารถกดดูใต้คลิปได้นะคะ พี่ซาร่าได้ถ่ายภาพ 360 องศา ความสูงในการถ่ายนะคะก็ 50 เมตรนะคะ ก็สามารถกดดูแล้วก็หมุนรอบๆพื้นที่ได้เลยนะคะ จะได้บรรยากาศแบบเหมือนเรามาดูที่ดินเองโดยตรงเลยนะคะ ในคลองมีปลาส่วนซ้ายมือของพี่ซาร่านะคะ ก็มีที่ดินแนวช้างเผือกเลยนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับทำคาเฟ่เพราะว่าชื่อช่องของเราก็คือช่องพาดูที่นะคะ ไม่ว่าที่ดินแปลงนั้นจะอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู เพราะเราคือรายการพาดูที่ สำหรับคนที่มาดูแปลงที่ดินนะคะ วันนี้พี่ซาร่านะคะ ก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ที่เราแวะมาดูที่ดินแล้วสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวกันได้นะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถที่จะแพลนมาดูที่ดิน2แปลงด้วยกัน ซึ่งแปลงแรกนะคะ ก็ตั้งอยู่ตำบลพระอาจารย์ก็คือแปลงนี้นะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งอยู่ตำบลศรีสะกระบือนะคะ อยู่คลอง 22 ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถพาครอบครัวแวะไปเที่ยวต่อได้นะคะ ในรัศมีไม่เกิน 60 กิโลเมตร พระราชวังบางปะอินนะคะ แค่ 57 กิโลเมตรค่ะ ทุ่งบัวแดงนะคะอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 27 กิโลเมตรนะคะ โบสถ์เก่าวัดป่ากระทุ่ม 200 กว่าปี ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 28 กิโลเมตรค่ะ คุ้มบ้านยวน ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินนะคะ แค่ 23 กิโลค่ะ เอเดนฟาร์มนครนายกนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 28 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บางแสนสองนครนายกนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 14 กิโลเมตรค่ะ ส่วนวัดสานะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 20 กิโลเมตรค่ะ ซุ้มต้นไผ่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 32 กิโลเมตรนะคะ สามารถไปถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยค่ะ เกษตรสมบูรณ์แอนด์ฟิชชิ่งพาร์คนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดิน ใกล้มากแค่ 6 กิโลเมตร บ้านคลองศาลเจ้านะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 15 กิโลเมตรค่ะ น้ำตกสาริกานะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแปลงนี้แค่ 42 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ Wisdom Farm นะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 47 กิโลเมตร หรือขากลับนะคะ จะเที่ยวตลาดเก่า100 ปีคลอง 10 ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพก็ได้นะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าที่เที่ยวจังหวัดนครนายกเนี่ยเยอะจริงๆ แล้วที่ดินแปลงนี้นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับที่จะทำจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดนครนายกค่ะ ชีวิตเหมือนกล้องถ่ายรูปนะคะ โฟกัสสิ่งที่สำคัญเก็บเฉพาะรูปที่ดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าภาพไหนมันแย่เราก็แค่ถ่ายใหม่ค่ะ